สวัสดีครับช่างฟง
สวัสดีค่ะ
rapirabi นะครับ
ช่างเก๋ rapirabi ค่ะ
วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าแชมพูม่วงแต่ละตัวเนี่ยใช้แล้วได้ประกายสีที่แตกต่างกันอย่างไร ใครที่กำลังสนใจจะซื้อแชมพูม่วง หรือว่าอยากมีไปใช้เนี่ยอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับก่อนอื่นเรามาฟังช่างเก๋อธิบายกันก่อนเลยว่าแชมพูม่วงเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร
ก็สำหรับแชมพูม่วงนะคะ เรียกได้ว่าเป็น item ที่เป็นปัจจัยสำคัญ ในการเติมเม็ดสีผมที่ผ่านการฟอกมา ให้คงความหม่นและก็ช่วยลดลายเหลืองด้วยนะคะ แต่แชมพูม่วงแต่ละแบรนด์นั้นให้ประกายสีผมที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าประกายสีผมของแต่ละแบรนด์ออกเป็นสีอะไรกันบ้างค่ะ
เราจะเริ่ม test จาก6แบรนด์นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยการ test นะคะ เราจะใช้ช่อผมนะคะ ที่ฟอกได้ในระดับ 18 มาสระด้วยแชมพูม่วงนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าแต่ละตัวนั้นให้ผลลัพธ์ประกายสีอะไรค่ะ พี่เก๋จะอธิบายเป็น 2 กลุ่มนะคะ โดยกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นราคาที่ไม่ถึง 500 บาทค่ะ ก็จะเป็นทางแบรนด์ 2 แบรนด์นี้ค่ะ จากปลอยผมนะคะ ช่อผมตรงกลาง คือช่อผมที่ไม่ได้ผ่านการสระผมด้วยแชมพูม่วงค่ะ ประกายสีผมที่ได้นะคะ ทั้ง 2 แบรนด์จะประกายสีคล้ายกันค่ะ จะออกเป็นโทนบลอนด์โทนนะคะ ลดลายเหลืองได้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้เทามากกว่านี้อาจจะต้องเพิ่มระยะเวลาในการหมักมากกว่านี้นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ฟอกผมมา แต่ก็ไม่ได้อยากให้ออกไปทางเหลืองส้มมาก 2 แบรนด์นี้ก็จะเป็น choice ที่เหมาะสมค่ะ
ครับและอีกกลุ่มหนึ่งล่ะครับ
ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีราคา 500 up ค่ะ เริ่มจาก 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ดอทแล้วก็แบรนด์จอยโก้ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบปลอยผมตรงกลางที่ยังไม่ได้สระด้วยแชมพูม่วงนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า 2 แบรนด์นี้เนี่ยเม็ดสีค่อนข้างแน่นค่ะ ลดลายเหลืองได้ค่อนข้างไวและเห็นสีเทาอย่างชัดเจนนะคะสำหรับตัวช่างเก๋เองนะคะ ถ้างบถึงนะคะก็จะแนะนำเป็น 2 แบรนด์นี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเม็ดสีแน่นแปลว่าเราหมักเวลาน้อยๆ ก็ทำให้สีออกเป็นสีเทาได้อย่างรวดเร็ว ก็ทำให้ไม่เสียเวลาด้วยในการหมักผมค่ะ
ถ้าจะเป็นสีแน่นอย่างนี้เนี่ยจะมีพวกกลิ่นฉุนหรือว่าสารเคมีอะไรผสมไหมครับ
ก็สำหรับตัวพี่เก๋เองนะคะ ที่เลือกใช้แบรนด์นี้ในการทำงาน หลังที่ฟอกผมเสร็จนะคะ ก็จะใช้สระเพื่อเป็น inner toner ในการรองพื้นก่อนที่จะลงสีโทน ash อะค่ะกลิ่นก็ค่อนข้าง soft นะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบนิดๆค่ะ และการทำแบบนี้นะคะ ก็ทำให้งานพี่เก๋ที่ทำสีโทน ash ให้กับลูกค้าค่ะ สีมีความหม่นเทาแล้วก็ละมุนมากขึ้ ค่ะ
แล้วอย่างอีก2แบรนด์นี้ล่ะครับ
ค่ะสำหรับ 2 แบรนด์นี้นะคะ ราคา 500 อัพเช่นกันค่ะ ทั้ง 2 สีนะคะจะให้ประกายสีผมที่ค่อนข้างคล้ายกันค่ะ คือจะออกเป็นโทนบลอนด์แต่จะมีความเป็นเทาเขียวนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าผสมน้ำเงินลงไปด้วยค่ะ ข้อดีก็คือกดได้ทั้งลายส้มแล้วก็ลายเหลืองค่ะ
ก็ทีนี้ก็ครบทั้ง6แบรนด์แล้วนะครับมีคำถามเพิ่มเติมครับว่าเราควรจะใช้แชมพูม่วงเนี่ยตอนไหนดี
ก็สำหรับวิธีการใช้แชมพูม่วงนะคะ ก็เป็นคำถามที่ลูกค้าถามช่างมาเยอะเหมือนกันค่ะ ก็คือสามารถใช้ได้เลยหลังจากที่เราทำสีผมไปค่ะ แต่ช่วง 4 สัปดาห์แรกที่เราทำสีผมเสร็จนะคะ ไม่ควรหยิบมาใช้ทุกครั้งที่สระผมค่ะ เพราะว่าจะทำให้ผมเราเนี่ยออกม่วงเกินไปค่ะ
ก็มีคำถามหนึ่งเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับผมแชมพูม่วงเนี่ยถ้าใช้บ่อยๆแล้วผมมันจะแห้งเสียหรือว่ากระด้างไหมครับ
ในปัจจุบันนะคะก็มีแชมพูม่วงหลากหลายแบรนด์นะคะ ที่ใส่ตัวบำรุงเส้นผมไปด้วยนะคะ ก็หมดกังวลเรื่องความแห้งกระด้างได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าทั้งบำรุงแล้วก็รักษาสีผมค่ะ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนที่กำลังเลือกซื้อแชมพูม่วงอยู่นะใครชอบประกายสีแบบไหนเนี่ยสามารถตามหาได้ตามความชอบของตัวเองเลยใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวพวกเราจะมาไล่ตอบกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ